วันก็คุม
อ้อมหอยจูบพี่น้อง
ระบ่าวลงไปเอานะ ขึ้นมายังคุมลงไป
อ้อมหอยจูบแล้วก็พริก อ้อมใส่ใบอีเลิศ ผักอีตู่ หรือว่าบ้านเฮาเอิ้นหอยขมเนาะ บ้านเฮาเอิ้นหอยขม สบายดีพี่น้อง สบายดีสุผู้สุคน มากินข้าวเช้านำกันพี่น้อง อาหารจานเดียวหรืออาหารถ้วยเดียวมื้อนี้
อาหารหากินยากบ่
อาหารหากินยากได้ หอยเพื่อจะได้มา ต้องไปหางมอยู่กับ
ข้อยเห็นแล้ว
เห็นอยู่ไส
คันอยากนะ
ว่า
หอยอย่างเงี้ยบ่ได้อึด
ตลาด
น้องเจ๊ใส่เด้
นี่ในใกล้ๆ
เออ ห้องน้องป่านะ
สบายดี
ปีได้กะหลายเนาะน้องเพิ่น หอย
สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้ป้ากับน้องแทน มาบอกข่าวดีบ่ ว่าคันข่าวดีนั่นนี่สิข่าวเสียเงิน <laughs> ว่า คันว่าข่าวดี
ยังบ่ได้ดอก สิได้เสียเงินก็ได้
บ่อยากให้ดีปานใด เสียกันเดียว เสียเงิน
ยังเหิงเนาะป้าเนาะ
ยังเหิงอยู่
ยังเหิงพี่น้อง ต้องรอลุ้นไปเรื่อยๆ ว่าสิเป็นจั่งใด อันนี้ก็แล้วแต่ป้ากับลุงเพิ่น เพราะว่าเฮาเป็นคนเนาะ
มีทางก่อนนะ อ่ะ กินลูก
อ้าว หมอมินบ่สบายดีหมอมิน
เอา
จะมีป้าลุงจักคน
มันบ่ได้เผ็ดดอก
10 คน
10 คนพุ้นน่ะ คือมีหลายคน
หัวหอยได้บาดนี้
เออ มันกินบ่
กิน
บ่ไป
หากบ่กินข้าว
ดึงไปทางแคน
ป้าจะไปให้ล้างเติมซะ มึงเคยกินดิแทน
มันคือแดดแต่เช้าแท้ หญ้าผู้ปลูกไว้บ่ตายใช่บ่เนาะ
คนห้ามอยู่เด้คือ
ตกแฮงอยู่ปะ
แฮงหากบ่หึง
บ่ฮู้เมื่อฮอดฝนตกซะ
อ้าว ไปหยัดหอนดัง
มึงได้นะ
เออ หญ้าผู้เอาหัวหอยเข้าปากก็ไปหยัดเขาดัง
เย็นสิ
น่ะ
ร้อยลงกินหน่อยเนี่ย
เอิ้นแล้ว มามาพี่น้อง
กินหน่อย กินข้าว
หยำ 2 บาทเท่านั้น
ชี้อีกแล้วเฮ้ย เจ๊งบ่บาดนี้
บ่ บ่แทน หยำบ่โลด
หยำ 2 บาทคืนเลยแหละ
เฮาหยำบ่ได้
ตีขี้หายาบอกก่อน ใครจะกิน
แต่ขนาดเฮาผู้ใหญ่ยังหยำบ่ได้
เห็นไหม
สบายดีป้าลุงก่อน
เออ
สบายดี
ร้อยสบายดีป้าลุงไหม
สบายดีแล้ว
พี่ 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 ปีนมาพี่ ปีนมาพี่
ไปเอาข้าวกับหญ้าปะ
เห็นนะป้าลุงเบิ่ง ตีขี้ป้าลุงเบิ่ง
ไปไปเอาเท้า
ไปไป
ไปให้ป้าลุงเบิ่ง มาเรียกหาเอื้อย
พวกเรา
อืม
บอกเลย
บ่มี ถ้าก็เกิดน้ำปลาหยัง กลางน่ะบ่มี ลงขากันมาเตี้ยว่าน ลงผ่ามา
เหลือสอบสองคน
ต้มห้อยไว้แต่ว่า
เอาให้ร้านกินหน่อยไหม มันเอาไปจุ่มมัน
ยังไงสิจุ่มให้
บ่ที่เดียวที่ปากบ่โอ้ยอยากเลยฮะ ทบปากปับปับ
กินดีดอก เห็นยังก็มีแต่อยากหม่ำเบิด อยากหม่ำนี่ดอกนั่น
เอาคืนแนวดีกว่าเหย ลูกตื่นแหละ
มันยำบ่ได้แล้วนะแต่ขนาดเฮายังยำบ่เลย พอไปใส่แทนพอไปใส่
เบิดเลย
บ่
บักแพ้แต่มันไปใช้ลูกบอกปูนะแม่
พอไปใส่
มันบ่แม่นบุกมี่นะมันไปนอน
พอไปใส่
แม่ไปซะนอน
เออเดี๋ยวสี่บอกแล้วนะแสดงว่าฮู้จักทางเมื่ออยู่
เยี่ยมไปใช้นอนแค่เยี่ยมก็นั่งอยู่
ลื่นๆก็จะปีมีมันจะปีหรือบ่
บ่บักมี่กับบ่แม่น3 ปี 3-4 ปี
ที่ลื่นก็มาแทนบ่หลายหรอก
เพื่อนกับปีปลาย
ที่3 ปีแล้วมัน
สอง
อืม
สองธันวานี่ก็2 ปีนี่
อืม
อ๋อ ห้องก็ปีปลายเนาะ
แล้วก็ขึ้นมาเนี่ย
ห้องก็จับวันเกิดเธอเดียววังช่วงเสื้อขาวนี่เนาะ
อืม
มันพอได้มองยังงอยังบ่ทันเป็น
ร้อยให้เอาซิมาเอาเลือกเกิดบ้างจังหน่อยมากัดเบิดเลยค่ะ
อันนี้นะโกยทิน มันคือใหญ่เลย
อืม
ร้อยไปเลยนะอีเผือกกัดเกิดไปทิ้น
สมพอจังว่าเกิดไผคือบ่เคยเห็น
ไม่ใช่เกิดมาห้า
ขึ้นมาเล็ดน้ำนองมือน่ะเด้
วันนี้ก็เห็นยางมาซื้อก๋วยเตี๋ยวอยู่
เอาขึ้นโต๊ะนะลูกเอาขึ้นโต๊ะไว้ เอาขึ้นโต๊ะไว้เอ้ย
เอาเกลือไว้ขึ้น
มันใส่เกิบใหญ่ได้อีกนี่มันตีนมันยาว มันก็เอาเครื่องเออเอาเครื่องเนาะ
เอาเฟืองมาเข้า
อืมอืม
อืม
จะมีเงินบ่เฮ้ย
เดี๋ยวนี้
เอาของเงินยอง
ไม่ได้
เก็บอยู่ในตรงนี้แล้ว
ไม่ถาม
อืม เกิดยัง
เอาหมูค่ะ ปล่อยกินตุ่ม
ร้าน
มันหายลงเล่น เอาร้อยเขาไปประเทศแบบนี้ไว้คือสิหวาน เอาอีกแหละ
น่านเจ้า ฮะ ก็ขี้เดียดอกเออ
ของแฟนของเจที่ออกมาก็ โอ่งก็จะเลยจังหวะนั้นแหละมันหมื่นหนึ่งก็ซื้อมามันค่ายมาเป็น
อีแอนซื้อว่านี่นะห้อยใหญ่ๆนะห้อยบ้านละห้าโค โลละ20 บาท
อืม
มันแกงมันจะที่ได้ช่องตัวบักใหญ่ได้
อืม
คนนั้นเลี้ยนคิ้วเขาหอย
เออ อันป้าเอามานะ เอาในน้องคนนี้มาให้นะ
บ่แม่นยินแม่นั่นเด้อ เอาแทน
งมว่า
เอาแทน ว่าลูกพ่อนี่เนาะ
เอา
แทน แทน
คือว่าจังซั่นเนาะแทน คนดังเป็นบ่แทนไหน FC บ่หลายได้
กินนมแล้วบ่ มองตัวแล้ว
เราบ่กินแล้ว
บ่ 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 แทน
โอ้ กูสั่งอีกเผือกนี่
เนี่ย ลุกเลยบาดนี้บ่ให้สิลุกเลย
เอามาใส่น้ำ
เอาข้าวใส่น้ำลูก เอาข้าวใส่น้ำ
มันบ่แม่นแนวกินกับข้าวเนาะแทน
มันก็กินอยู่ อ่ะ เอาข้าวใส่อีก
ข้าวใส่ก่อน ข้าวใส่ก่อน
ข้าวใส่ก่อน เออ โอ้ เก่ง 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 เก่ง
เจ้าจ้ำหรือบ่ มันบ่เผ็ดเนาะ
โอ้ ไปแทนมันเก่งขึ้น
ตบมือ
เฮ้ย เอามาให้มันกินข้าว
เก่ง เฮ้ย เก่ง เก่ง เก่ง
โอ้ ตายืดใจแล้ว มันแข่งกับแทน
อย่าแข่งได้เฮ้ย ไปเป่าน้ำเอากันได้เฮ้ย
เดี๋ยวกินจะค่ำแล้วนะ
กินข้าวจะค่ำจ้ะนะ
หลานกินข้าวอยู่ ว่าแต่บ่กิน
กินชามค่ำ
เอาให้ตอนนั้นมันคาย
มันนี่ติดใจ
แซ่บเลยข้าวกูเลยเนาะ
แซ่บบ่กินข้าวหญ้า
ไม่เกี่ยวกับหญ้าเด้อ นั่นน่ะ
เกี่ยวกับก็ว่าแน่นอนแทนมีแต่หญ้า
มันก็บ่เกี่ยว อ้าว มองปุ่นน่ะจูบให้
เดี๋ยว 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 โตบ่สิเหลือจะบ่ได้
มันก็เหลือบ่สิจูบแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวปากกินนั่นเลย
โอ้ย หมอมินเห็นกินเซ่
โอ้ย กินขี้ปากก่อนนี่แล้วเจ้าน่ะ แต่ยังน้อยนะ
เนาะ เจ้ากินขี้ปากประดำอีก
ยินบ่ เจ้าน่ะกินขี้ปากก่อนนี่แล้ว แต่ยังน้อยนะ
จังไงนะ กิน กินเยอะ
อุ้มเจ้าอีก ออกมา
ไปอุ้มเจ้าอีก แต่ปลอดออกมาพุ้น
นี่แต่บักสองคนนะโม
เออ บักสองคนบ้าน
ฝนห้ามน้ำทางอีก นัว
ป้า ป้า
เจ้าไอ้แง่เมื่อคืน
เออ เจ้าไอ้แง่อยู่เมื่อคืน
กินหลายคำ
เขาใช้ เขาใช้
กินหลายๆ โลด
เอามา เอามา
ให้หายใจนี่ โอ้ย
หัวเกี่ยวกับเกาะ
ยำตลอดเลย
มันมีหายใจ นี่
มาดูเดียวของเจ้า เจ้าเขาเขามันกิน
มันบ่ได้กินนม แม่มันเห็นหายว่า ถิ่มซื่อๆ ก็เงิน
อ่ะ เอามันก่อน
ยังมันบ่กินบ่
ไฟเซอร์
เอ้ย ประหยัดข้าวเช้าก่อนมันหอย
เสือกินละ มันจะมาใหม่ไฟเซอร์อยู่
ไฟเซอร์แถวบ้านเฮานี่กับจอห์นสัน ผู้มันเข็มเดียวจอดนะ จอห์นสัน
มันมาใหม่สอง
คันไฟเซอร์นะ
บ่แม่นตัวซักแล้วนี่บ่ จอห์นสันน่ะ
เออ ตัวซักแล้ว
เข็มเดียว เขาซักเข็มเดียวเลย จอดเลย
มาใหม่เด้
มาใหม่สองเข็มนะ
คันชุบอื่นนะสองหมด มีแต่จอห์นสันนี่เข็มเดียว คันพวกไฟเซอร์ยังมาสองเข็ม
ไฟเซอร์กับโมเดอร์นา
ซีโนแวคก็มี
ซื้อยาก็
บ้านเฮาบ่มีดอก บ้านเฮา
แต่ว่าพ่อใหญ่อินน่ะ โอ้ย เราขนาดเขาทูโคอันกวดยาอยู่นี่ก็ยังเฮานี่สิเป็นอันหนึ่งกับเราอะ
ย่านบ่
ย่านเข็ม
เออ เพิ่นซักอยู่จักพุ่นล่ะ
บ่ บ่ไป
อ้าว เปลี่ยนแล้วบาดนี้ขาวเช้า
ขอใส่ติลูก
แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย
หัวว่าซั่น
พอแล้วค่ะ มากินหอยค่ะ มากินข้าว เอามาใส่ก่อน มาก่อน
เออ มัมก่อนยังเอาหัวหอย
บ่เอาเลย บ่ให้กินจ้ะ
กันหิวคือหิวเลยนะ
ไปลงหาใจ
ลูกผู้ชาย หอยก็หอยนี่ยังเอาอยู่
หมอก็กินหลายคำเถอะ
หลายคำเนี่ย คำละสี่ห้าเม็ด
คำใหญ่มันจะคาย
บ่เสี่ยวของเอื้อยจ้ะ ประมาณซ้ำคำหนึ่งของเอื้อยเราแหละกินเข้าไปนี่ คันมาเอื้อยนี่คำใหญ่ คำใหญ่กว่าเฮาอีก
หอยพอชินมาแต่เจ้ากินข้าวคำลุง
โอ๊ย เจ้าว่าเองเจ้า อันนี้น่าที่จะว่าได้ก่อน
ท่านสิว่าใส่ลูก
ยังบ่พอ
พอแล้ว ขอบใจสู่ผู้สู่คนที่เข้ามาเบิ่งพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ น้องแทนมากินข้าวนำมื้อนี้ เป้ย กินแต่หอย ไปแล้ว พ้อกันคลิปหน้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ้านมึงในแทนเลย
สบายดี
ท่านไหนใกล้อาหาร